ชาถอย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 
เฮ้ยไปเลยเฮ้ย
ถอยก่อน
ทำอะไรมาจาน
เราได้เจอกับกระเช้าสีดานะครับ นี่ครับสวยมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นป่าที่แบบธรรมชาตินะฮะนะถ้าป่าใกล้หายากนะครับผมเราก็ได้เจอกับ ต้น บอนป่านะครับหรือต้นก้านคุณนะฮะสามารถทานได้นะครับแต่นี่มันอยู่ในป่าเนี่ยมันทานไม่ได้มันคันนะครับผม โหน้ำขึ้นสูงมากเลย ระหว่างที่เราเดินทางกันนะ เราได้ยินเสียงชะนีนะครับ นู่น หลายตัวเลยพี่ชาเอาไฟแช็กมาหน่อยดิ หลังจากผมทอดแล้วนี่ตัวหนึ่งนี่
อืม
นี่ สองตัวเลยนี่ นี่ ไปไหนละ
เนี่ยอยู่
เราก็ได้นั่งรอสักพักนะฮะคุณพ่อแล้วคุณแม่ของพี่ชาเนี่ยกลับมาแล้วนะครับอยู่ตรงนู้นเลยอ๋อไปหาผักมันนี่ นี่ก็ยากไปเบกเหรอ
นี่นะครับ
นี่เดเบเหรอ
ได้มาเที่ยวหา
เอาขนมมาให้คุณพ่อคุณแม่
อืม
นี่มีอะไรบ้างเอ่ยโอ้ขนมเยอะแยะเลย
เอ้ยน้ำส้มเยอะ
นี่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะทำกับข้าวกันกินนะครับผม
อาชาเลย去就路呢要去跑去个不要。
เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไป อาบน้ำอาบน้ำนะที่ริมลำธารฝั่งนู้นเลยนะพี่นะ นี่เดี๋ยวเราจะเด็ดกลับไปกินนะฮะอ่าที่นี่เนี่ยผักเยอะนะครับผม อร่อยมาก นี่ก็คุณพ่อของพี่ชานะฮะ ก็ยังหนุ่มอยู่ หล่อเหมือนพี่ชาเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่หลอกวะดิ
<laughs>
เหยื่อของมันนี่เราจะใช้เป็นไส้เดือนนะครับผม
นี่เหรอ เฮ้ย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  นี่ปลากระทิง โอ้โห ปลากระทิงตัวใหญ่เลยนะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมซึ่งผมกับพี่ชาเนี่ยนะเยี่ยมหาคุณแม่ของพี่ชานะครับผมก็ป่าที่นี่จะเป็นป่าดิบชื้นนะฮะในการเข้าป่าแบบนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าเราเนี่ยจะต้องระวังสัตว์ป่าตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยครั้งนะฮะใช่ไหมพี่ชา
ใช่ครับ
นี่ครับ น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะขุ่นพอสมควรนะฮะช่วงนี้ฝนตกนะเราเดินเข้าป่านี่
อ่า
ลำธารที่นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมแล้วก็มีน้ำเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม อ่าโอเคไปกันดีกว่าพี่ชา
น้ำไหลมาจาน ไหลมาละล้วนเลย
ไงพี่ชา โอเคนะ
ครับ
โหน้ำลึกมากเพราะฝนตกลงมาในช่วงนี้นะครับผม ก็ป่าที่นี่จะเป็นป่าดิบชื้นป่าดงดิบเลยนะครับ ในการเข้าป่าแบบนี้เนี่ยเราจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของสัตว์ป่าด้วยนะครับ ไปพี่ชา อะไรนะ
กบเชือกเชือกกบ
กบเขียดแน่นอนมันก็ต้องมีกบเขียดอยู่แล้วพี่ชา ถ้าไม่มีก็แปลกแล้วแหละ
กบตัวใหญ่ๆอ่ะ
แน่นอนกะ
เออ ไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าจับยากอ่ะ
จับยากดิ ต้องจับกลางคืน
เขาส่วนมากคนไม่ใครจ้างเราซื้อจะหรอ
อืม
<laughs>
<laughs>
อาจารย์ไม่เคยจ้างหรอ
ไม่เคยจับครับ
ใช่หรอ
ครับผม
โกหก
โกหกที่ไหนล่ะ
อาจารย์ไม่เคยจ้างกบแน่ ไม่บอก นี่ไม่ต้องรีบขึ้นรอเลย
โหน้ำลึกมากเลยพี่ชาย
นะ
น้ำลึกโอ้โห
นี่แล้ว เนี่ย
ชาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ โอ้พี่ชานี่พาผมหลงนะ
โอ้ยไอ้ทั้งวันนี้กินเป็นอะไรบ้าง
เฮ้ยพี่ชาพี่ชาถอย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 
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรเฮ้ย
ถอยก่อน พี่ชาดูด้วยนะพี่ชา
ครับผม
ทางไหนนะเมื่อกี้ทางนู้น
เฮ้ยที่นี่ก็ถูกใช่นะ
โอ้โหน้ำขึ้นสูงมากเลยโอ้โหน้ำขุ่นมากพี่ชา
ไปทางไหนเนี่ยไปทางไหน
ไปทางนี้แหละน้ำลึกๆหน่อย ค่อยๆเดินเนอะ ลึกไหม
นี่แหละ
ไม่ลึกด้วย
นะครับ
ครับ
โดนดีนะ
เอ๊ะ จ้ะ เป็นไงพี่ชา
ฮะ
เดินดูด้วยนะ
ครับผม
ในระหว่างที่เราเดินทางกันนะ เราได้ยินเสียงชะนีนะครับ
ฮะ
พี่ชา
ฮะ
พี่ชาหยุดก่อนดิ เราจะให้พี่ๆเขาฟังเสียง ชะนีร้องนะ
อยู่ยกข้าวนู้นจ้ะ
นู่น เสียงไกลมากเลยนะพี่นะ ใช่ไหม
อยู่ฝั่ง
อ่ะ
ยกข้าว
แต่ว่าดูเหมือนว่าเสียงไกลแบบนี้โอ้โหเดินไปเนี่ยเป็นวันนะ จริงๆแล้วมันก็เสียงอาจจะไม่ไกลหรอกแต่ว่าเวลาเราเดินไปเนี่ย พื้นที่เนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะฮะแล้วก็มันลำบากนะมันเป็นป่ามันไม่ได้แบบเตียนแบบให้เรานะ
มันมันไม่ใช่ฐานเลี่ยม
ใช่ไป โอ้โห เบรกไม่อยู่พี่ชาย
อืม
เบรกไม่อยู่
เราได้ดี
ชันเกิน
อ๋อ
ชันเกิน
การเราไปดูเรื่องตรงนั้นเนี่ยมีเออปลาด้วย
ปลามี
นี่ไง
เออปลามี ไปเถอะ เราทั้งสองคนนะฮะก็ เอ่อขึ้น เขา แล้วก็ตอนนี้ลงเขาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงไปพักข้างล่างนู่นเลยนะ ใช่ไหมพี่ชา
ครับผม
เพราะว่าไม่ไหวละ ชันมากดูดิ พี่ชาลงพักข้างล่างเด้อ
ครับผม
ไม่ต้องรีบละ
ฮะ
ไม่ต้องรีบอุ้ยไม่ต้องรีบถอด
เจ้าบุญ
ฮะ
ธรรมดาพอเจ้าบุญ
เฮ้ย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 
ลื่นหน่อย
ลื่นนะ
ลื่นน่าดูเลย
โอ้ล้มพี่ชาล้ม ใจเย็นพี่ชา
ล้มล้มอะไรวะ
ฮะ
เหนื่อยด้วยมึงไม่ค่อย
เหนื่อยเหรอ เหนื่อยจนล้มอ่ะไม่มีแรงแล้ว เดินป่ายังไงเนี่ยล้มได้เนี่ย
ฮะ
เดินป่ายังไงล้มได้เนี่ย
เหยียบใบไม้มันมันลื่นอยู่
อ๋อ
เออ โลอาจารย์
ฮะ
เดี๋ยวต่อไหวเปล่า
เดินต่อไหวไปพักนู้นพักตรงนู้น
ตรงไหน
พักตรงนู้น ครับผมเราก็ได้เจอกับ ต้น บอนป่านะครับหรืออีกแบบหนึ่งเนี่ยรูปทรงสีนี้แหละเขาเรียกว่าต้นก้านคุณนะฮะสามารถทานได้นะครับแต่นี่มันอยู่ในป่าเนี่ยมันทานไม่ได้มันคันนะครับผมแต่ว่าเป็นอาหารชอบของพวกเต่า ชอบกินมากๆเลยนะ ดูดิขนาดตัวผมเนี่ย ยังเล็กกว่าต้น ของมันเลยนะพี่นะดูดิ ใบของมันเนี่ยโอ้โห
ใหญ่มาก
กว้างมากเลย ผมนี่ชอบมากๆเลยนะ ใช่ไหมพี่ชา
ครับ
นี่เลยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆพี่ชาลองเอ่อให้ดูใกล้ๆสิ
นี่
เออ โห ดูใบดิ ดูยื่นไปให้ดูใบดิ กว้างมาก โอเค
นี่จ๊ะ
โอ้ยพี่ชาพักก่อน พักก่อนพักก่อนตรงนี้แหละ เดี๋ยวดูเท้าด้วยนะ ดูเท้าด้วยเผื่อจะมี
ห้าเยอะเยอะ
เวลาเราพักเราจะต้องเช็คนะฮะว่ามันมีทากหรือเปล่านะครับผมเมื่อกี้เนี่ยกัดผมนะนี่เลยรอยของมันนี่เห็นไหม
อืม
เลือดไหลลงมาเลยนะครับเนี่ยเราต้องดูเข้าไปข้างในด้วยนะครับผม เผื่อมันจะมีอยู่นะ เพราะว่ามันสามารถที่จะเข้าไปกัดเราข้างในได้ มีไหม ต้องถอดถอดถุงเท้าออกนะ
อืม
เราจะได้ดูแบบชัดเจนเลย โอเคในนี้ไม่มีไม่มีเมื่อกี้เนี่ยกัดผมนะโอ้โหหลายตัวเลย นี่ตัวหนึ่งจ้า
ไหน
นี่
โอ้โห
โอ้ดูดเลือดผมไปแล้วด้วยเนี่ย
อืมอันนี้ลูกมัน
อืมอันนี้ลูกมันนะ
อืม
เดี๋ยวเอาไฟแช็กลนที่หลัง
เปิดมัน
เราได้เจอกับกระเช้าสีดานะครับ นี่ต้นนี้ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับก็อยู่ไกลมากๆเลยเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่ได้ชมกันนะว่ากระเช้าสีดาในป่าเนี่ยธรรมชาติขนาดไหนแล้วสวยงามขนาดไหนพี่ชา ดูกระเช้าสีดาดิ
ไหน
นู่นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะกระเช้าสีดา นู่นเลยนะครับกระเช้าสีดา ดูความสวยมาก นี่ครับสวยมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นป่าที่แบบธรรมชาตินะฮะนะถ้าป่าใกล้หายากนะครับผม ก็ซูมให้พี่ๆได้ชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมระหว่างเดินทางเจออะไรก็ให้พี่ๆได้ชมกันตามนั้นนะครับผม เรา ก็เดินทางต่อกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ตกเย็นแล้วนะครับเริ่มที่จะ มืดขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับเพราะว่าสภาพและอากาศเนี่ยไม่เต็มใจเลย บางทีก็สว่างบางทีก็มืดมั่งนะฮะไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหนนะครับผม
ทำมาทางนี้สิ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทาง มาถึงยัง ไร่ของ แม่ พี่ชาแล้วนะครับผม นี่เลยครับก็จะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับผม ใช่ไหมพี่ชา
ครับผม
โอ้
จาน
บรรยากาศดีมาก
ไว้ที่บ้าน
เออ
ไม่รู้ถึงปออะไรอยู่ นี่ไล่คือ
เหนื่อยมากๆเลยนะกว่าจะมาถึงนะ โอ้น้ำเย็นมากเลย
จานจานเนื้อเปล่า
เหนื่อยสิ
กูต้องเข้าวันแล้วนะ
ครับผม
ที่ไล่
เดี๋ยว
พ่อคุณแม่นี่
เราเนี่ยจะเอ่อ มาอาบน้ำตรงนี้นะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปพักข้างบนก่อนเนาะ เก็บสัมภาระให้มันเรียบร้อยก่อน โหหญ้านี่หญ้าเหมือนกับหญ้าปลูกเลยนะ นี่
บ้านกันเลย
อืมเห็นไหม
ไม่ไหวแล้ว
บ้านเนี่ยถ้าเกิดเจ้าของไม่อยู่เนี่ยเขาจะวาง ในรูปแบบแขวนนะครับผม เนาะ ก็ อันนี้บ่งบอกถึงเจ้าของบ้านไม่อยู่ เราก็จะมา ขึ้นบ้านแล้วนะครับผม
โอ้เน็บเลยก่อน
เพราะว่า โอ้โหเหนื่อยมากเลย แม่ไม่อยู่เหรอพี่ชา
ไม่ไปไหนไม่รู้น่าจะไปหาปลากินหรือเปล่า
แม่ แม่ไปเที่ยวหรือเปล่า
แม่ไปเที่ยวไหนไม่ได้หรอก
นั่งก็นั่งก็
ใช่ ก่อนจะมาที่นี้โอ้โหใช้เวลาเป็นวันเลยนะ
ใช่เอ้ยพี่ชาดูขาด้วยว่าเวลาที่เราถึงจุดหมายนะครับเราจะต้องเช็คดูดีๆนะครับว่ามีทากหรือเปล่าพี่ชานี่
อืม นี่
โอ้โหทากนี่
เจอป่ะ
เนี่ย
เนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวผมจะต้องเช็คขาของผมด้วย โอ้หลายตัวเลยพี่ชาเอาไฟแช็กมาหน่อยดิ
ฮะใช้อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
เอาไฟแช็กมาหน่อย โอ้ มันกัดผมหลายตัวเลยนะเนี่ย
ว่าไง
หลังจากผมทอดแล้วนี่ตัวหนึ่งนี่
อืม
นี่ สองตัวเลยนี่
อืม
ต้องลนไฟครับ อืม โอ้แตกแล้ว
เรือไหลแล้ว
อืม
อืม
อืม วางนี้ก่อน เดี๋ยวไปลนไฟนี่ตัวหนึ่ง นี่ เก็บไว้นี้ก่อน มีอีกไหมไม่มีละ
นี่ นี่ไงตัวนี้จาน
ไหนตัวไหน
เนี่ยเออตัวใหญ่ดู
เอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่พี่อย่าไปถ่ายเยอะ
เอออันนี้ไงปลาโลเฮ้ยจานเนี่ย
ตัวไหน
ลงไฟไปดิ
ไปไหนล่ะ
เนี่ยอยู่
ผมเช็คร่างกายเสร็จแล้วนะครับผมเราจะต้องมาเช็คในส่วนของกางเกงด้วยนะครับผมเพราะว่ามันขึ้นเยอะมากๆเลย อู้พี่ชานี่ตัวหนึ่ง นี่ครับพี่ๆเนี่ย ทากนะฮะนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอา ไฟเป็นลนเลยนะ อืม มาละ นี่หลายๆตัวเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหดูด เลือดเยอะมากเลยนะ ดูดแล้วยังไม่พอนะคันอีก โอเคไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทั้งสองคนเนี่ยจะต้องขอพักก่อนนะฮะนะ เพราะเราเดินทางมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยเราก็ได้นั่งรอสักพักนะฮะนะคุณพ่อแล้วคุณแม่ของพี่ชาเนี่ยกลับมาแล้วนะครับอยู่ตรงนู้นเลยอ๋อไปหาผักมานี่ นี่ได้ผักมาเยอะแยะเลยนะครับผม ใช่ไหมพี่ชา
ครับ
พี่ชามาถึง
เหนื่อยมาก
นั่งพักนอนพักเลยนะ ไม่รู้ว่าเอาผักอะไรกลับมานะครับผม ไม่จะไปตกปลามานะ ใช่ไหมพี่ชา แล้วก็จมแล้วดิ ฮะ เออเนี่ยก็จดมือตัดโดนนะครับ อ๋อ
วันนี้ก็ยกของมาให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเอาขนมมาให้
อืม เอาขนมมาให้คุณพ่อคุณแม่
อืม
นี่มีอะไรบ้างเอ่ยโอ้ขนมเยอะแยะเลย
เอ้ยน้ำส้มเยอะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เขาเรียกนะลูกกระดิ่ง
อืมกระดิ่ง
มาให้เออให้แพ้นี่ขนมเยอะๆเลยจาน
ครับผม
ยกมาให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
你还我
เอา
อืม
不不啊？
เหนื่อยมากๆเลย
หา <laughs>
我那个好吃年。
เออให้คุณพ่อคุณแม่หุงข้าวหน่อย
นี่ นี่ก็ได้ปลาพวงมาตัวหนึ่งนะคุณแม่ไปตกเบ็ดมานะนี่ตัวเดียวตัวโดดเลยนี่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะทำกับข้าวกันกินนะครับผม
啊，下来去就路你要去跑去个不要？
เราก็พักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไป อาบน้ำอาบน้ำนะที่ริมลำธารฝั่งนู้นเลยนะพี่นะ ไปพี่ชา
ไป
ไป
หนาวมากๆเลย
หนาวด้วย
กินมากๆเลย ฮ่าเฮ้ย มา เย็นนะ
เย็นมาก
อ่ะดู ว่าแค่น่ะ ง่าย
พี่ชากำลังเปลี่ยนกางเกงแล้วนะครับผมอาบน้ำกันเสร็จแล้วนี่ครับนี่ริมลำธารนี่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเย็น ด้วยนะครับผมนู่นเลยก็ตอนนี้เนี่ยคุณแม่กับคุณพ่อของพี่ชาเนี่ยกำลังทำกับข้าวนะครับ พี่ชา
ครับผม
ไป
ไป
นี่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 ผักกูดโอ้ผักกูดดีมากเลย
เอ้ยจ้าเอาไปกินนะ
โอ้ยอดแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะนี่เดี๋ยวเราจะเด็ดกลับไปกินนะฮะอ่า ที่นี่เนี่ยผักเยอะนะครับผม นี่ แค่นี้พอนะพี่ชาเรากินไม่เยอะหรอก
ครับผม
เอานิดเดียวพอแค่นี้พอ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นละกำป่านะครับผมละกำป่าเนี่ย อ่ามันจะออกเปรี้ยวหน่อยนะครับแต่ก็ผสมหวานอยู่ด้วยนะ เนี่ย อืม
เดี๋ยวชิมเนี่ยอร่อยป่ะอาจารย์
รสชาติของมันเนี่ยนะผมถ้าผมเดา
เปรี้ยวหรือหวาน
ถ้าผมเดาไม่ผิดนะจะออกอม หวานอมเปรี้ยวผสมกันไปนะ แต่บางอันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเปรี้ยว อืม โอเค
อ่ะกินข้าวจ้า
อืม
นะกินข้าวเร็ว
มากินข้าว
มากินข้าวกันมา
นี่ครับก็เรามากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะมี
อืม
คุณพ่อกับคุณแม่ของพี่ชานะครับผม กับข้าวของเราก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ มากินข้าวกันดีกว่า
โอเค
น่าจะเรากินฝีมือคุณแม่เนี่ยอร่อยไหม
อืม
อืม
สี่ทีที
โอ้
อืม
อร่อยมากเลยกิน
อ่าอ่าอ่าอร่อยครับ
<laughs>
ไงพี่ชา อร่อยนะ
อืม อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อืม
<coughs> นี่คือคุณแม่ของพี่ชานะครับผมก็ยังสาวยังสวยอยู่เลยนะครับผม ส่วนนี่ก็คุณพ่อของพี่ชานะฮะ ก็ยังหนุ่มอยู่ หล่อเหมือนพี่ชาเลยอะ
หนอ จริงป่ะ
<laughs> อะไรนะ
เอ้ยพี่หลอกว่ะดิ
<laughs>
อู้ ทำไมร้อนจังวะ ร้อนจริงๆเลย ได้แล้ว
จะคุยกับพี่รู้ว่าอย่าเกละจ
หลังจากอาบน้ำทานข้าวอะไรเสร็จนะครับผมพวกเราก็เหนื่อยล้ากันมากๆเลยนะครับก็มาต้มน้ำร้อนฮะนะ นี่เลยครับผมก็หม้อใหญ่มากๆเลยก็คิดว่าน่าจะกินทั้งคืนก็คงจะไม่หมดหรอกครับผม นี่ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมารอให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็จะมากินกาแฟกันนะครับ ผมเนี่ยได้ผูกเปลนี่เลย ติดกับอ่า อ่ากองไฟเลยนะครับพี่ชาก็ นอนด้านนู้นนะครับผมเนาะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ของพี่ชาก็นั่งอยู่ด้านนู้นเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะนอนด้านนู้นเนาะใช่ไหมพี่ชา
ครับผม
อือฮึวันนี้กินข้าวอร่อยเนาะ
โอ้โหอร่อยมากๆเลย
อืมนานทีจะได้มาสถานที่ไกลๆแบบนี้เนาะ
เราจะให้คุณแม่ทำกับข้าวให้ทุกวันเลยแต่โอ้โห
อือ
คุณแม่คนที่ตอนนี้ทำกับข้าวโดนบ่นด้วยโอ้โห กินข้าวบางทีไม่อร่อยเลย
<laughs> อือหือ
<laughs>
ใช่เปล่า
ใช่แต่ว่า ตอนหน้าเขาไม่กล้าคุยเลยจ้ะเดี๋ยวไม่ทำให้กิน
นี่ไงในคลิปนี่เดี๋ยวผมลงแล้วก็ให้คุณแม่คนที่สอนดู
เดี๋ยวคุณแม่คนที่ตองนี่แหละอันตรายยิ่งกว่าคุณแม่คนที่หนึ่งนะ
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่
โอเค อ่า เนกอ่ะ
นี่คือเหยื่อของมันนะ เหยื่อของมันนี่เราจะใช้เป็นไส้เดือนนะครับผม นี่
อืม นี่เหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยตัวใหญ่นี่ว่านี่ปลากระทิงนะฮะ นี่ปลากระทิง โอ้โห ปลากระทิงตัวใหญ่เลยนะเนี่ย นี่ อันนี้ทำเป็น แกงนะครับผมผัดพริกแกงได้นะฮะ นี่นี่ตัวใหญ่มาก นี่แม่แม่ของพี่ชาเพิ่งจะตกได้นะครับผมเมื่อตะกี้เองนะ อุ้ย ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ฮะ
ฮะพี่ชา
อะไร
ปลากระทิง
โอ้โหตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ดิ
โอ้โห ไม่กล้าจับนะ
ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
มันบาดมือ
อืม
เวลาหมอเนี่ยวิ
อืมระวังนะคุณแม่
คุณแม่ อืม
ไปแล้ว
แต่แล้วแต่แล้ว
โอ้ตัวเกือบได้เกือบโลเลยเนี่ยนะ
เกือบโลนี่ก็เกินไปพี่ชา ถ้าแจนจับมีป่ะ แจจับมี เนี่ย เนี่ย
นั่นคือเราให้มันไปคือเรา
พี่ชา
ครับผม
จะนอนแล้วเหรอ
ครับ
ทำไมรีบนอนจังเลย
คิดถึงเมียละ
<laughs> คิดถึงเมียละ อยู่กับแม่คนที่หนึ่งนี่คิดถึงเมียคนที่สองแล้วล่ะ
คนเล่นเหนื่อยมากจ้ะ เดินมาตั้งแต่เช้าโหรู้สึกว่า
<laughs> อืม
ปวดทั้งตัวเลยปวดขาปวดหลังปวดหมดเลย
นี่ครับผม อือฮึก็ดูจากพี่ชานะครับผมว่าเหนื่อยขนาดไหนนะขนาดพี่ชายังเหนื่อยแล้วผมจะไปเหลืออะไรล่ะ
เขาอย่านุ่งอย่าแน่นโอ้โห
อืมโอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะหลับกันแล้วนะครับผมก็ดึกพอสมควรแล้วนะครับพูดคุยกันสักพักใหญ่ๆนะครับผมเดี๋ยวเราทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้านอนกันแล้วนะครับผม ก็เหนื่อยมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ที่เดินทางเข้ามานะก็คงจะเปิด คลิปภาพบรรยากาศให้พี่ได้ชมกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ในพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมจะพาทัวร์บริเวณรอบๆไร่ของแม่พิชานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับในค่ำคืนนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ชักเกญอเนี่ยช้ำ เดี๋ยวเมื่อมันเรื่องมันควาย
ใช่ใช่มันจะชาแบนในมุม ในบ้านในชาตินี้อยู่ สวัสดียามเช้านะครับผม ก็เช้าวันนี้เนี่ยเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ ต้มน้ำร้อนดื่มกาแฟกันนะครับ นะ พี่ชาก็
อืม
นั่งอยู่ทางนู้นเลยนะครับผมแล้วก็คุณพ่อ
เออนอนไม่หลับเลย
คุณพ่อของพี่ชาคุณแม่ของพี่ชาน้องชายของพี่ชานะครับอยู่ด้านนู้นนะครับผม วันนี้ก็ ตื่นมาไวมากๆเลยนะครับนะ
เรื่องที่มี
ก็มีว่า มีธุระที่จะไปทำนู่นทำนี่นะครับส่วนผมกับพี่ชาเนี่ย
ดูเลย
ก็จะ เดินทางกลับกันนะหลังจากทานข้าวเช้านี้นะครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม เราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเวลาผมลงคลิปให้พี่ได้ชมกันนะ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ พี่ชา
อืม บ๊ายบาย
ยังไง
สนุกมาก ไม่อยากจะกลับเลยอยากจะอยู่ได้อาทิตย์นึง
อืม ขี้เกียจแล้วล่ะ
ขี้เกียจละ ขี้เกียจกลับบ้านละมาอยู่เนี่ยโอ้โห บรรยากาศยืนมาสนุกมาก
อือฮึ
นอนกินอย่างเดียวสบาย
โอ้โหยาราชาเลย
อืม